สรุปข่าวเที่ยงคืนแมนยูประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เที่ยงคืนนี้ขอเสนอ บรานาโดเร้าทีมเมตท่องแม่สามปราบผีเพื่อสาวกนะ โดยงานที่ทางแบร์นาโดซิลวากองกลางของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้คาดหวังชัยชนะจากการพบกันของทางแมนยูวันที่ สอง ตุลาคมนี้ เพราะมันคือการตอบแทนเหล่าซิติเซนเดนตาได้ดีสุดในครั้งนี้ ทั้งตอกย้ำนะว่าใครคือขาใหญ่แห่งแมนเชสเตอร์ในชั่วโมงนี้โดยศึกพาเมืองแมนเชสเตอร์ครั้งที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ถือว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อย เมื่อทางบริเวณสีฟ้ามีลุ้นขึ้นจากฝูงคว้า สาม แต้ม และเกมวันเสาร์ระหว่างอาร์เซนอลกับสเปอร์ เจ้าบ้านนั้นก็สะดุดนิดหน่อย ขณะที่ปีศาจแดงเองก็กำลังฟอร์มจะห้าวจัดนะฮะ ชนะไป สี่ นัดติด แถมเพิ่งเหมารางวัลยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนกันยายนพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมา ทั้งผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากหรือกองหน้ามาคัสแรชฟอร์ดส่งองค์ประกอบทั้งหลายยิ่งทำให้เดิมพันสามแต้มที่เอทิฮัดสเตเดียมนั้นน่าสนใจเป็นทวีคูณเลยนะ โดยกันนี้เขาได้บอกว่าเล่นกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เราต้องทุ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่แล้ว แต่เกมไหนต้องดวลกับทางแมนยูลิเวอร์พูลหรือคู่ปรับสำคัญอื่นๆจิตวิญญาณมันก็จะสั่งให้เพิ่มความพิเศษเข้าไปอีก การเปิดปากผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ มันคือดาร์บี้แมตช์เลยนะ คุณมักจะมีพลังพิเศษเสริมขึ้นมา ทั้งทราบนะว่ามันมีความหมายแค่ไหนต่อแฟนบอล อยากจะเอาชนะเพื่อพวกเขา อีกปมที่อยากจะแก้ไขก็คือ หลายปีที่ผ่านมาทำผลงานดีที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมากกว่ารังเหย้าในครั้งนี้ ดังนั้นมันจะเป็นนัดสำคัญในช่วงสำคัญของฤดูกาล เราต้องการ สาม แต้มอย่างยิ่งยวด สำหรับทางแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์บาร์โดนั้นคือเมษายนปี สองพันสิบเก้า ทีมชนะยังโอลด์แทรฟฟอร์ดไป สองต่อศูนย์ โดยเขาซัดเบิกปล้องมาแล้วนำสู่ตำแหน่งแชมป์ลีกในช่วงบั้นปลายอย่างสุดคู่ขี้เมื่อเบียดบี้กับทางลิเวอร์พูลในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวมาเจอกันในสนามนะจ๊ะ เรามาดูข่าวจอมากันอีกครับ เอริกเซนคาดหวังจะพาเมืองแมนเชสเตอร์คืนความสุขแฟนบอลกันอีกครั้ง โดยเมื่อทางคริสเตียนเอริกเซนกองกลางของทางแมนยูไม่ละเหลิงที่จะปรับตัวเข้ากับทีมอย่างยอดเยี่ยมตลอด สอง เดือนแรก เพราะเชื่อนะว่ายังดีขึ้นกว่านี้ได้อีกทางนี้อยากจะโฟกัสไปยังแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์วันที่ สอง ตุลาคมนี้ และจะงัดสุดยอดผลงานเพื่อให้เกมนี้ดูสนุกขึ้นไปอีก ซึ่งทางเอริกเซนเล่นให้กับทางแมนยู แปด นัดทุกรายการ ทำไป สอง แอสซิสต์ เพิ่งจะคว้าตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนกันยายนของสโมสรจากการโหวตอย่างล้นหลามโดยแฟนบอล ซึ่งกันยายนนั้นเป็นเดือนที่แจ่มเลย เทียบกับเมื่อถึงสิ้นเดือนสิงหาคม นับว่าเรานั้นทำได้ดี คว้าผลการแข่งขันที่ต้องการเอาไว้ก่อน การเปิดปากกับทาง เอ็ม ยู ที วี โดยความลงตัวที่มีต่อทีมแมนยูในความเห็นส่วนตัวนั้น แม้จะเพิ่งร่วมงานกันเพียงแค่ไม่กี่เดือน แต่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าอยู่มานานแล้ว ขอแบบนี้ต้องยกความดีความชอบแก่สโมสร บุคลากรที่ผมร่วมงานที่นี่ ผู้คนอื่นๆของทีม ซึ่งโดยภาพรวมตนเองนั้นถูกทำให้รู้สึกว่าเป็นที่ต้อนรับตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา เลยเหมือนอยู่บ้านไปโดยปริยายในครั้งนี้ โดยแมนยูนั้นชนะมา สี่ เกมติดต่อกันแล้ว และกำลังจะด่านหินอย่างเอติฮัดสเตเดียม ซึ่งมิดฟิลด์วัยสิบปีรายนี้มองเป็นความท้าทายอันน่าสนุก จากนี้ไปคงเป็นบททดสอบที่หิน ซึ่งในทีมของเรานั้นรู้สึกดี อันดับตารางคะแนนก็ดี ทุกอย่างราบรื่นดี และผมก็ตั้งตารอคอยถึงการผ่าศึกเมืองแมนเชสเตอร์ในครั้งนี้มันคือการที่ดาร์บี้แมตช์แรกของตนเองในฐานะแมนยู ก็หวังว่าเกมคงจะออกมาสนุกทั้งตัวคนเล่นหรือตัวผู้ชม โดยเอเชียนแฮนดิแคปนะฮะมองว่าแมนเชสเตอร์นั้นน่าจะมาแรง แต่ดูแล้วถ้าเกิดว่าแมนยูนั้นฮึดสู้ได้ก็มีโอกาสสูสีกันในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เอฟราเชื่อผีบุกเก็บแต้มจากเรือใบได้อย่างแน่นอนนะ โดยปาทริกเอฟราอดีตแบ็กซ้ายของทางแมนยูหนุนหลังของทางสโมสรเก่าให้บุกเก็บคะแนนในเกมที่จะไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์นี้ โดยปีศาจแดงนี้กำลังเล่นด้วยความมั่นใจหลังเก็บชัยชนะในลีกมาทั้งหมด สี่ เกมติดต่อกัน ก่อนจะเบรกทีมชาติ ซึ่งทางเอฟรามองว่าศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์น่าจะออกมาสูสี และก็ลงเอยด้วยการแบ่งแต้มกันไป ผมคิดว่าเรานั้นจะได้เห็นประตูในเกมนี้ เทนฮากต้องการสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลแมนยู การชนะในเกมดาร์บี้แมตช์สามารถสร้างเครดิตได้อย่างมากมายกาเดล่าเองนั้นก็ต้องการที่จะเล่นงานแมนยูเสมอ โดยผมคาดการณ์กันว่ามันจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม เป็นเกมดาร์บี้แมตช์ที่สนุก และผมเองก็คาดว่าฮาแลนด์จะโชว์ฝีเท้าออกมาในการแสดงของเขาว่ากองหน้าคือที่สุดในโลกใบนี้ ผมคาดกันว่ามาร์ติเนสและก็วารานนั้นจะต้องสู้ได้ดี มันเป็นเกมที่ ห้าสิบห้าสิบ เลยนะสำหรับผมสำหรับเอฟราเองทำนายสกอร์ว่าจะเสมอกันไป สองต่อสอง ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับแมนยูเละลอนดอนดาร์บี้เดือด ซัตตัน เมอร์สัน ฟันธงพรีเมียร์ลีก โดยแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์สีฟ้าใสๆนอร์ทลอนดอนนะฮะ ดาร์บี้กันสนุกอย่างแน่นอน เมื่อทางคริสซัตตันและก็พอลเมอร์สันฟันธงพรีเมียร์ลีกในช่วงสัปดาห์นี้ โดยทางคริสซัตตันนักวิเคราะห์เกม บี บี ซี สื่ออังกฤษแสดงทัศนะถึงเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงสัปดาห์ที่ แปด ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง โดยเชื่อว่าอาร์เซนอลเองจะเปิดบ้านเฉือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้แบบสุดมัน สามต่อสอง ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดลอยไป สี่ต่อหนึ่ง ซึ่งทัศนะของซัตตันงานนี้ก็จะมีวันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม อาร์เซนอลชนะสเปอร์ไป สามต่อสอง บรอนมัธแพ้เบรนท์ฟอร์ดไป ศูนย์ต่อหนึ่ง คริสตัลพาเลซแพ้เชลซีเป็นต่อสอง ฟูแล่มเสมอนิวคาสเซิลเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูลชนะไบรตันไป สามต่อหนึ่ง เซาท์แฮมป์ตันเสมอเอเวอร์ตันไป หนึ่งต่อหนึ่ง และก็เวสต์แฮมชนะวูฟแฮมป์ตันไป หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคมนั้นก็จะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะแมนยูไป สี่ต่อหนึ่ง ลีดส์ชนะแอสตันวิลล่าไป สองต่อหนึ่ง ส่วนวันจันทร์ที่ สาม ตุลาคมก็จะมีเลสเตอร์ซิตี้ชนะฟอเรสต์ไป สองต่อหนึ่ง ขณะที่พอลเมอร์สันอดีตกองกลางอาร์เซนอลที่ปัจจุบันผันตัวไปเป็นกูรู ให้กับทางสปอร์ตกิด้าฟันธงนะว่าปืนใหญ่จะเฉือนชนะสเปอร์ไปสองต่อหนึ่งส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะแมนยูไปสามต่อหนึ่งโดยทัศนะของทางเมอร์สันในครั้งนี้ก็จะมีวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมอาร์เซนอลชนะสเปอร์ไปสองต่อหนึ่งบรอนมัธแพ้เบรนท์ฟอร์ดหนึ่งต่อสองคริสตัลพาเลซแพ้เชลซีไปศูนย์ต่อสองฟูแล่มเสมอนิวคาสเซิลไปหนึ่งต่อหนึ่งลิเวอร์พูลชนะไบรตันไปสองต่อหนึ่งเซาท์แฮมป์ตันเสมอเอเวอร์ตันไปหนึ่งต่อหนึ่งและก็เวสต์แฮมชนะวูฟไปสองต่อศูนย์ส่วนวันอาทิตย์นั้นก็จะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะแมนยูไปสามต่อหนึ่งลีดเสมอแอสตันวิลล่าไปหนึ่งต่อหนึ่งและวันจันทร์ที่สามตุลาคมเลสเตอร์ซิตี้ชนะฟอเรสต์ไปสามต่อศูนย์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ สี่เหตุผลที่แมนยูจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ในครั้งนี้ โดยแมนยูจะยกพลไปเยือนสนาม เอทิฮัดสเตเดียมรังเหย้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่สองตุลาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งกูรูนักวิจารณ์หรือสื่อต่างๆส่วนใหญ่ยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นผู้กำชัยในเกมนี้เนื่องด้วยลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยเต็มไปด้วยสตาร์ล้นทีมมีหนำซ้ำยังมีดาวยิงที่ร้อนแรงที่สุดในลีกอย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เป็นตัวชูโรงแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าปีศาจแดงนั้นจะไม่มีโอกาสได้กำชัยในเกมนี้ต่อไปผมจะมาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าสี่ข้อและก็สี่เหตุผลที่แมนยูจะชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกดาร์บี้แมตช์ในครั้งนี้ได้จะมีอะไรกันบ้างเริ่มจากหนึ่งกันก่อนกันแล้วกันกองหลังที่เหนียวแน่นโดยแมนยูเป็นทีมหนึ่งในลีกที่มีแผงแบ็กโฟร์ที่เข้าขารู้ใจกันเป็นอย่างดีเดโก้ดัลโลดราฟาเอลวารานบริซานโดมาชิเนสและก็ไทเรลมาเลเซียคือแผงกองหลังที่ดีสุดในยุคปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลงานเสียแค่สองประตูจากทั้งหมดสี่เกมที่แผงหลังซึ่งทั้งสี่คนนั้นลงเล่นด้วยกันสอนให้เห็นถึงความเหนียวแน่นและก็ยอดเยี่ยมของแผงหลังชุดนี้โดยทั้งลิซันโดมาชิเนสและก็ไทเรลมาเลเซียเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและก็แทบไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวอะไรมากมายกองหลังอาจจะเป็นกุญแจสำคัญให้แมนยูคว้าชัยในเกมนี้ก็เป็นไปได้ต่อมาข้อที่สองกองกลางตัวรับจอมตัดเกมสิ่งที่จะทำให้ลูกหนังหรือว่าลูกทีมของเอริกเทนฮากได้เปรียบนิดหน่อยในการศึกคราวนี้ก็คือกองกลางตัวรับที่แมนยูก็มีกองกลางตัวรับจอมตัดเกมถึงสองรายเธอสกอตต์แม็กโทมิเน่และก็คาเซมิโร่ซึ่งสกอตต์แม็กโทมิเน่กำลังเล่นได้ดีหลังจากที่ทางแมนยูคว้าตัวคาเซมิโร่มาจากทางเรอัลมาดริดกองกลางชาวสกอตแลนด์รายนี้ช่วยแบ่งเบาภาระแผงหลังของทีมได้อย่างเยอะส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านมีแค่ทางโบรดี้ที่เป็นกองกลางตัวรับรายเดียวนี่คือข้อได้เปรียบอีกอย่างของทีมเยือนอยู่ที่ว่าความได้เปรียบตรงนี้เทนฮากจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้มากน้อยแค่ไหน ต่อมาข้อที่สามปีกตัวจี๊ดที่มีความเร็วจัดจ้านโดยตำแหน่งนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบของแมนยูอีกอย่างหนึ่งซึ่งปีศาจแดงมีปีกที่มีความเร็วทั้งสองฝั่งจาดอนซานโชและก็แอนโทนีก็มีทั้งความเร็วและความคล่องตัวเทียบกับปีกแมนเชสเตอร์ซิตี้ความเร็วของผู้เล่นตำแหน่งปีกของแมนยูดูเหนือกว่าชัดเจนผู้เล่นอย่างไบรโดซิวาฟิลโฟเดนแจ็คกิริชมีความคล่องตัวแต่ไม่ใช่ผู้เล่นที่มีความเร็วจัดจ้านนักเตะตำแหน่งปีกที่พอจะมีความเร็วทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะมีเป็นแค่บริยาชมาเรชแค่รายเดียวเท่านั้นแต่ตัวเนี่ยไม่ค่อยได้ลงเล่นมากมายสักเท่าไหร่นักในช่วง หลังเนี่ยความเร็วและตำแหน่งปีกอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในเกมนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ผู้จัดการทีมจอมแท็กติก แม้ว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะเหนือกว่าเอริกเทนฮากในเรื่องความสำเร็จและความเป็นจอมแท็กติกคนหนึ่งแต่ก็มองข้ามฝีมือเอริกเทนฮากไม่ได้เช่นเดียวกันขนาดโอเล่นะฮะที่มีประสบการณ์คุมทีมไม่โชคโชนเท่าเป๊ปเนี่ยก็เคยคุมทีมสำรองมาแล้วอดีตผู้จัดการทีมแมนยูอีกยังเคยปราบทีมของเป๊ปได้ถึงสี่หนสมัยที่เจ้าตัวยังเป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดงเอริกเทนฮากก็ได้มีโอกาสชนะได้เหมือนกันแม้ว่าความสำเร็จระดับเมเจอร์จะยังเทียบเป๊ปไม่ได้แต่เรื่องของแท็กติกการวางแผนผมมองว่าเทนฮากไม่ได้เป็นรองเป๊ปมากมายขนาดนั้นและนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ